ตอนนี้นะครับก็กำลังจะปล่อยว่าวขนาด สองเมตรห้าสิบนะครับ ครับ ก่อนอื่นนะครับใครเข้ามาก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานสะแงะ ด้วยนะครับ จากบุรีรัมย์ครับผม ครับ นี่นะครับ แต่ถ้าถูกใจว่าตัวนี้ก็อย่าลืมฝากกด Subscribe ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ครับ
เอาเลย
ขึ้นแล้วครับผม
สวยงาม
ยังไม่ได้ตัดคลิปนะพี่
โอเคครับ เรียบร้อยเลยเหรอ
ขึ้นไหมพี่
โอเค ขึ้นไปเรียบร้อยนะครับผม
เดี๋ยวเดินไปนู้นนะพี่
โอเคครับสวยงามตามท้องเรื่องนะครับผม ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม ช่อง YouTube ช่องเนียนัทบุรีรัมย์ด้วยนะครับผม วันนี้ทีมงานสัญญานะครับก็ ปล่อยว่าวทั้งหมดสี่ตัวนะครับ งานมิทติ้งที่ บ้านหัวเรือทอง ตำบลหัวเรืออำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม